วันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ในวันนี้นะครับเราจะมีรูปแบบรูปทรงในการจัดดอกไม้แบบง่ายๆที่สามารถจัดแล้วสามารถมองเพียงด้านเดียวนะครับ แต่ความสวยนี่คือสวยโดยรอบด้านนะครับ หรือว่าเหมาะสมกับการใช้งานโดยรอบด้าน แต่จะมีลักษณะของเด่นของแจกันคือ เป็นมุมมองที่มองเห็นด้านเดียว คือการจัดรูปแบบรูปทรง การ จัดแบบมองเห็นเพียงด้านเดียว รูปทรงสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับในวันนี้ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขออนุญาตแนะนำดอกไม้ที่เรานำมาใช้นะครับในวันนี้ คือในแจกันตัวนี้เราจะต้องมีลักษณะของดอกเด่นของแจกัน ในวันนี้ผมได้นำดอกลิลลี่นะครับ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ใช้ลักษณะของลิลลี่ในการวางฟอร์มของตัวแจกันเนี้ยอยู่ประมาณสองดอก เราจะใช้ดอกบานนะครับสองดอก แล้วก็จะตามด้วยนะครับ ดอกกุหลาบตัวนี้นะครับ จะใช้ลักษณะคือโทนสีออก อ่อนๆไม่เข้มแล้วก็ไม่ฉูดฉาดจนเกินไป คือมีทั้งชมพูมีทั้งเหลืองนะครับ ดอกกุหลาบนะครับประมาณ เก้าถึงเจ็ด ดอก ตามด้วยตัวนี้คือเป็นลักษณะของดอกไฮเดรนเยียนะครับ เป็นทรงลักษณะทรงพุ่ม ไฮเดรนเยียที่เราใช้ในวันนี้คือเป็นลักษณะสีออกอ่อน เป็นลักษณะคือพาสเทลนะครับ สีอ่อนพาสเทลนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ใบเฟิร์นหนังตัวนี้นะครับ ที่เราจะนำมาใช้เป็นตัวแซมเพื่อใส่เป็นลายเส้น แล้วก็ตัวแซมเป็นตัวฐานของแจกันนะครับ ให้เป็นลักษณะทรงสามเหลี่ยมเห็นได้ชัด และตัวนี้เป็นตัวตั้งสำหรับในการปักแจกันคือกิ่งไม้แห้ง นอกจากเราจะใช้กิ่งไม้แห้งที่มีอยู่ตามบ้าน อาจจะใช้เป็นพวกทางมะพร้าว หรือว่าเป็นกิ่งซาลิกก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเป็นกิ่งไม้ที่เรานำไปฟอกสีเรียบร้อยแล้วเป็นสีลักษณะคือสีขาวนะครับ ที่เรานำมาใช้ และอีกหนึ่งอย่างที่เราจะขาดไม่ได้เลยของแจกัน คือเป็นพวกใบที่เรานำมาแซมปกปิด รอยต่อรอยเชื่อมให้แจกันดูมีความเรียบร้อยขึ้น ตัวนี้เราจะใช้ในวันนี้คือใบ ใบเต่าลายตัวนี้ครับ แล้วก็ภาชนะที่เรานำมาจัดในวันนี้ก็คือเป็นลักษณะคือแจกัน ทรงเตี้ยนะครับ แล้วก็ฟลอรันโฟม ฟลอรันโฟมที่เรานำมาจัดคือเป็นฟลอรันโฟมที่เป็นดอกไม้ที่เหมาะสำหรับดอกไม้ประดิษฐ์โดยเฉพาะเพราะว่า เราจะใช้ floral foam ที่เป็นลักษณะคือเป็นหรือว่าโอเอซิสที่เป็นลักษณะสีเขียวตัวนั้นเป็นโอเอซิสสำหรับดอกไม้สด ก็จะไม่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีโอเอซิสหรือ floral foam ตัวนี้ เราสามารถใช้โฟมในการจัด ได้นะครับ อันดับแรกคือเราจะวัดโอเอซิสนะครับ ให้เท่ากับลักษณะของ ภาชนะ เราก็จะปาดโอเอซิสเพื่อใส่ลงไปในตัวแจกันให้ได้เหมาะสม แล้วก็ส่วนสูงของโอเอซิสเนี่ยต้องสูงมาจากปากแจกันอีกเช่นเคยคือ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อจะได้สามารถเสียบดอกไม้ให้ยึดติดกับตัวแจกัน แล้วก็คือสัดส่วนได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปาดและวิธีการเซตเลยนะครับ ปาดมุมด้านข้างออกนะครับ ให้พอดีกับตัวแจกัน เดี๋ยวเราลองใส่ดู ก็ถ้าพอดีนะครับ ทากาวก่อนนะครับ ทากาว เพื่อจะให้ยึดติดกับตัวภาชนะได้มั่นคงขึ้น พอสมควรนะครับ ทาเข้าไป เสร็จแล้วพอเราทากาวแล้วก็ยึดโอเอซิสเสร็จเรียบร้อย เราลบเหลี่ยมนะครับของโอเอซิสเนี้ย ให้เรียบร้อย ลบเหลี่ยมนะครับ ให้เป็นลักษณะหลังเต่านะครับ โดยรอบ เหตุผลที่ลบเหลี่ยมตัวนี้ทำให้เวลาเราเสียบโอเอซิสเนี่ยเราจะได้สัดส่วน แล้วก็ได้รูปทรงที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เราจะได้ ลักษณะแบบนี้เสร็จ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการ จัดกันนะครับ ว่าเราจะจัดกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเลือกกิ่งไม้แห้งนะครับ ตัวนี้ที่เรานำมาจัดเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งเพื่อจะเป็นแกนกลางสำหรับมุมนะครับ ให้ชัดเจนขึ้น สัดส่วนแล้วก็ความสูง ในวันนี้ผมจะจัดลักษณะคือเป็นทรง มุมฉาก เราก็จะให้สัดส่วนตัวนี้เป็นลักษณะคือ สามถึงสี่ เท่าของแจกันอีกเช่นเคย เราก็จะเลือกกิ่งไม้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็วัดกะระยะด้วยสายตานะครับ เป็นลักษณะคือ สามถึงสี่ เท่าอีกเช่นเคย เป็นตัวตั้งนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆปักใจเย็นๆ เราใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราตัด เราจะไม่ทิ้งเลย นะครับ ปักนะครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ออกมาเป็นเส้นแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวต่อไปดู เอ่อเป็นเส้นแนวนอนนะครับ ให้เป็นลักษณะคือเป็นลักษณะคือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราก็จะเริ่มตัวเส้นด้านล่างนี่ครับ เราจะใช้ตัวใบของใบเฟิร์นหนังตัวนี้ครับ เป็นตัวรองให้เป็นลักษณะคือเป็นฐานออกไปลักษณะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สังเกตนะครับ ปากและ เส้นของใบตัวนี้ จะต้องขนานกับพื้น ทำมุมให้ได้ลักษณะเป็นลักษณะมุมฉาก อันนี้คือจะเป็นตัวตัวฐานแล้วก็ตัวกรอบของลายเส้นในแจกันตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ดูผิวขึ้น เราจะได้มุมเสร็จแล้ว ต่อไป เราจะใส่ขั้นต่อไปคือลักษณะดอกเด่น ของเจกันเราจะใช้ลิลลี่อยู่สองดอกใส่ลงไปตรงกลางซ้อนสองดอกไล่ระดับลงมานะครับเราก็จะเลือกดอกลิลลี่ที่ ค่อนข้าง บานนะครับบานนิดนึงนะครับ หนึ่งดอกก่อน แล้วก็ตามด้วยดอกที่สองนะครับไล่ระดับลงมานะครับ ที่สอง สังเกตนะครับเนี่ยครับ ดอกที่หนึ่งแล้วก็ดอกที่สอง ให้พยายามเยื้องกันกับดอกแรกที่เราปักนิดนึงนะครับพยายามอย่าปักให้ดอกมันตรงกันแล้วซ้อนกันมันจะดูไม่สวยงาม พอเราได้ดอกลิลลี่ปักลงไปตรงกลางเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะตามด้วย ลายเส้นของดอกนะครับ ด้านด้านล่างก่อน ด้วยดอกกุหลาบนะครับเรากะระยะเหมือนเดิมเพราะเรามีใบเป็นตัวรองฐานแล้วเรากะระยะพยายามปักอย่าให้เกินออกมาจากใบนะครับเราก็รักษาทรงไว้เหมือนเดิมปักให้กับขนานกับพื้นเช่นเคยนะครับ ความยาวก็กะระยะให้เท่ากับดอกแรก ปักด้านบนนะครับเป็นดอกที่สองเป็นตัวตั้ง นะครับเราก็รักษารูปทรงให้ได้ลักษณะรูปทรง เป็นมุมฉากดอกที่หนึ่งดอกที่สอง เราก็จะตามด้วยดอกที่สามนะครับเรากะระยะนะครับดอกที่สามเราจะสับหว่างกับดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองนะครับเยื้องไปด้านหลังนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยดอกที่สี่ดอกที่ห้านะครับมาใส่ดอกที่สี่ดอกที่ห้าดอกที่สี่นะครับตามด้วยดอกที่สี่ อีกหนึ่งดอกนะครับแซมด้านล่าง ก็จะมีช่องว่างนะครับดูลักษณะคือช่องว่าง ด้านล่างอีกหนึ่งดอก จะทำให้ลักษณะคือแจกันได้รูปทรงออกเป็น สามเหลี่ยมมุมฉาก เดี๋ยวเราจะมาเติมด้วยดอกแซมนะครับดอกแซมแล้วก็ใบแซมต่างๆอีกหนึ่งข้างนะครับ อีกฝั่งเราจะใช้ตัวไฮเดรนเยียนะครับฝั่ง ซ้ายมือของผมนะครับในการจัดจะใช้ไฮเดรนเยียอยู่สองช่อด้วยกันนะครับปักเป็นกลุ่มรักษารูปทรง ใส่ตัวยอดลงไปก่อน ปิดฐานนะครับข้างบนช่อที่สองนะครับตาม ปิดด้านล่าง มันก็จะออกมาเป็นลักษณะคือ สามเหลี่ยมมุมฉากเห็นได้ชัด พยายามปักตัวไฮเดรนเยียนะครับให้เป็นระดับไล่ เป็นเหมือนลักษณะคือขั้นบันไดนะครับ เราจะได้รูปทรงแล้วสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มุมมองมองเห็น ด้านเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาแซมใบพร้อมๆกันครับ แซมใบก่อนอันดับแรกนะครับ ช่องว่างที่เรายังมองเห็นโอเอซิสนะครับเราจะแซม ใบเฟิร์นหนังตัวนี้ครับลงไปนะครับ ค่อยๆแซมตามช่องว่างนะครับแต่วิธีการแซมตัวนี้เราต้องคอยระวังแล้วคอยคำนึงนิดนึงพยายามอย่าให้ไปบัง บังดอกไม้ของเรานะครับ เราต้องโชว์ดอกของเราให้เด่นแล้วก็คือชัดขึ้น ค่อยๆแซมนะครับ แซมตามช่องไฟช่องว่างของแจกันนะครับตรงไหนที่ยังเห็นโอเอซิสอยู่แล้วก็เอาใบตัวนี้ แทรกแล้วก็คือแซมเข้าไป เดี๋ยวตามช่องว่างที่เรายังเห็นโอเอซิสอยู่ แล้วเราก็ใช้ใบหลังเต่าเป็นตัวช่วยปิดแล้วก็คือเก็บรายละเอียด นี่นะครับวิธีการแซม จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดด้วยใบหลังเต่าอีกทีนะครับว่า มีช่องว่างช่องไฟตรงไหนที่เราต้องมาเก็บรายละเอียดนะครับโดยการใช้ใบหลังเต่าเนี่ยครับตัดเป็นท่อนๆนะครับ ท่อนละสองข้อนะครับแล้วเราก็แซมปิดด้านหลัง นะครับปิดด้านหลัง ของแจกันที่เรายังมองลงไปแล้วเรายังเห็นโอเอซิสอยู่ก็เติมให้เรียบร้อย ชิ้นงานของเราออกมาก็จะได้ เรียบร้อยขึ้นนะครับปกปิดโอเอซิสให้มิดชิดนะครับให้เรียบร้อย แล้วให้ดูเป็นธรรมชาตินี่นะครับคือเราจะแซมเรียบร้อยแล้ว เราจะได้แจกันดอกไม้ รูปทรงที่มองด้านเดียวเป็นลักษณะสามเหลี่ยมมุมฉากเรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้คือดอกไม้ในส่วนนี้ที่เราจัดขึ้นมาเราสามารถนำไปเป็นลักษณะคือเป็นโต๊ะลงทะเบียนเพราะว่าเราจัดมุมมองให้เห็น ด้านเดียวนะครับหรือว่าเรานำไปจัดตั้งตามมุมห้อง มุมห้องน้ำ มุมสถานที่ ในงานต่างๆเพราะว่าเราจะใช้ดอกไม้ที่ไม่สิ้นเปลืองเพราะว่าเรามองเห็นแค่ด้านเดียว ก็ยังไงวันนี้เราได้เรามาเรียนรู้ในการจัดดอกไม้ในลักษณะที่มองเห็นในมุมมองด้านเดียวในรูปทรงสามเหลี่ยมในวันนี้แล้วช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการจัดดอกไม้ของศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยว กรุงเทพนะครับยังไงก็ขอ ช่วยติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ